นี่นะคะพี่น้องมันเยอะมาก จีเห็ดค่ะ โอ้ไม่มีเวลามาเอานะคะ ได้มาช่วงบ่าย ช่วงเช้าไม่ได้มาดู ไม่คิดว่ามันจะออกอีกฝนมันตกทั้งวัน ตอนนี้ก็ตกอยู่ กำลังได้แค่นี้ไม่เดียวอยู่ เยอะมากเลย นะ โอ้ เห็ดโคนแดงค่ะ กำลังออกกำลังออกพี่น้องเขี่ยดู มีหรือเปล่าหมดหรือยัง เดี๋ยวเดินหานะคะ ว้ายพี่น้องให้สองดอก เห็ดโคนเห็ดโคน อีกสองดอกอีกสองดอกฝนก็ตก ลุยป่า หาเห็ดคนเดียวค่ะไม่ง้อผัว นี่อีกสองดอกสองดอก แป๊บนึงนะคะ กล้องสั่นหน่อย เพราะว่า กล้องมันสั่นหน่อย เพราะว่าไม่มีนั่นนะคะถือเอา อีกมือหนึ่งเอาเห็ด ภาพมันจะออกมาสวยไม่สวยก็ไม่รู้นะคะ เห็ดโคนค่ะพี่น้องเห็ดโคน เห็ดโคนค่ะ อ๋อมันออกเยอะมาก ไอ้นี่เก็บเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ นี่กำลังเก็บได้เท่านี้ หาอีกหาอีกเผื่อมันมีค่ะพี่น้อง เผื่อมันมีหาอีกหาอีก หาอีกหาอีกโอ้ หาอีกค่ะ นี่ โอ้ พี่น้องพี่น้องนี่มุมนึงพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ทางขึ้น นี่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  เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย มาเมื่อไหร่ก็เยอะ มาคนเดียวไม่ง้อผัวนะคะ หาเห็ด เป็นความชอบเป็นความชอบ โอ้พี่น้อง ปาด พี่น้องพ่อมีตะจีฮะ ปาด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  เยอะมาก เยอะมากค่ะ